สวัสดีครับ มื้อนี้ตาพลคนรักต้นไม้นะครับ มาอยู่ในพื้นที่ของบ้านขี้ก้าหมู่ 10ตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้วันที่ 31 มีนานะครับ อันทางที่เห็นอยู่นี่เป็นทางออกมาจากอันถนน2083เนาะที่บ้านพนทองนะครับ แยกบ้านพนทอง อันนี้ก็เป็นทางเข้ามาบ้านขี้ก้านะครับ ซึ่งจะเป็นลวงออกไปผุนเนาะเป็นผุดไปตะบุเป็นไปบ้านขี้ก้านะครับไปตรงนั้น ที่ตะพนมาเมื่อนี้นี่ก็คือตะพนจะมาเบิงในส่วนของอลังการของไม้ประดูนะครับ ไม้ประดูนี่คันอันนี้ขันยืนอยู่ในทางคอนกรีตตรงนี้นะครับ จะมองเห็นเลยนะครับ อันนี้เป็นความใหญ่ยิ่งใหญ่ของไม้ประดูนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ไม้ประดูใหญ่เลยนะครับ แต่ที่นี่ตะพนจะก่อนตะพนจะทายถ้ำให้ทุกคนเบิ่งตะพนจะเข้าไปขออนุญาตทางของอันเจ้าของต้นไม้เพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวกลับมาถ่ายถ้ำนะครับ แต่ตอนนี้มาหอนเฮือนเพิ่นล่ะพอดีมาเจอต้นขามใหญ่ต้นขามนี่ก็บ่แม่นธรรมดาดอกอายุประมาณ200กว่าพุ่นล่ะเดี๋ยวให้เบิ่งความงามนิดนึงนะ นี่เป็นต้นขามความอลังการใหญ่ของต้นขามเด้อนี่ให้เบิ่งให้ทุกคนเบิ่งนะครับ เบิ่งตรงนี้จะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ นี่ความยิ่งใหญ่เด้อนี่ งามเนาะให้เบิ่งทำนี่ก่อนต้นขามใหญ่แต่ว่าอันของตะพ่นบ่แม่นต้นขาม จะมาขออนุญาตทางของคุณป้าลิ้นสีบัวทองป้า ขออนุญาตถ่ายต้นดูใหญ่ในเด้อ ครับจริงๆมันเป็นของผู้ใดต้นดูใหญ่นะ ของเจ้าวะ
ของหลานสาว
ของหลานสาวโอ้ ของหลานสาว แต่ว่ามันยิ่งใหญ่เนาะอนุญาตเด้อ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นเก็บบักพริกอยู่ในอู้จะเป็นมีงานหลายเนาะ ได้สองคลิปได้มื้อนี้ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆมีแต่พี่น้องตะพ่นเหมือนได้อยู่ในนี้ มีแต่พี่น้องตะพ่นเลย
มีแต่คนสีมันทอดค่ะ
ครับ โอเคโอเคครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งต้นดูใหญ่กันเลยนะครับ ตรงนี้นะหลังจากขออนุญาตทางคุณป้าลิ้นสีบนทองแล้วก็มาขออนุญาตทางต้นไม้ใหญ่เพิ่นนะครับ ตรงนี้เป็นด่านทิศตะวันออกนะครับ ด่านทิศตะวันออกของต้นประดู่ต้นนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะที่อยู่สูงอยู่นะครับ ประมาณ50-60พุ่นเลยเนี่ย50-60เมตรพุ่นละครับไม้ต้นนี้นะครับ เป็นไม้ของหลานคุณป่าลิ้นสีบนทอง รู้สึกว่าจะเป็นคุณโรดหรือหยังเนี่ยเนาะซื้อรถนี่แหละเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ที่ ทางราชบุรีเนาะต้องขออนุญาตคุณรถน้ำเด้ออยู่ราชบุรีนะครับอันนี้ตะพ่นมาถ่ายถ้ำซื้อดอกนะครับ ก็ขออนุญาตจากคุณป้าลิ้นน่ะล่ะเพิ่นว่าถ่ายถ้ำโหลดแล้วว่านะครับ แต่ว่าเก็บดอกไม้บอกกล่าวแน่ว่าซั่นอันนี้เป็นด่านโค่นนะครับ ด่านโค่นเนี่ยจะอยู่ในด่านทิศเหนือนะครับ จะมีปูที่ตะพนว่าว่างดอกไม้ไว้นี่ล่ะขอขมาเพิ่นนี่ล่ะนะครับ นี่นะครับเป็นด้านทิศเหนือนะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาจากประมาณจาก5 เมตรนะครับ ประมาณ5 เมตร ก็จะมีงาเข่าออกไปเนาะ จะมีงาเข่าขนาดใหญ่นะครับ ออกไปด้านทิศเหนือ ไปนี่นะครับ แล้วก็จะมีปูดนะครับ มีปูดหรือว่ามีตุ่มอันนี้ตุ่มนี่ก่อนอยู่ซื้อเข้าเลยนะครับ นี่เป็นปูดที่ค่อนข้างจะงามนะครับ ตรงนี้ แต่ในส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี่ก็มีเลย ด้านล่างก็มีปูดนะครับ มีปูดก่อนจะขึ้นไปในโคนนะ จะเป็นปูดอย่างนี่อย่างสวยนะครับนี่ เป็นปูดในโคนเลยนะครับ สวยสวยงามมากเลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับในด้านล่างก่อนจะขึ้นไปเป็นงาเข่างาอย่างนะครับ เป็นปูดก่อนในด้านล่างติดกับดินเลยนะครับ ตรงนี้ติดกันเลยในโคนดินนะครับ ส่วนโคนด้านล่างเป็นด้านทิศใต้นะครับ โคนด้านล่างด้านทิศใต้ค่อนข้างจะบังต้นโพด้านบังอันพวกเครือไม้อย่างหลายๆอย่างเลยเนาะมันก็อาจจะดูบ่ค่อยสวยงามปานใด ขึ้นไปน้อยๆด้านนี้นะครับ โดยเฉพาะงาที่อยู่นี่ซ้ายมือตรงนี้นะครับใหญ่แห้งนะครับใหญ่ ตะพ้นคาดว่าน่าจะบ่หลุด3 เมตรนะรอบต้นนี่น่าจะบ่หลุด3 เมตรด้านบนนะที่ออกไปเป็นงาตรงนี้นะครับ ส่วนงาที่ออกไปขวามือด้านนี้เนาะ กับบ่น้อยหนาคือกันนะครับใหญ่ใหญ่คักคือกันนะครับ จากกิ่งที่แยกตรงนี้นะครับ งาเข้าที่แยกตรงนี้นะ จากที่แยกออกจากคุณตรงนี้ไปถึงโคน ไปถึงงาเข้าอันด้านกิ่งนี้นะครับ กันอยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณ3 เมตรกว่าๆนะครับ ขึ้นไปด้านบนนี่ก็เป็นกิ่ง ที่อยู่ประมาณ เมตร2 เมตรนะครับ ประมาณนั้น เมตรกว่าๆอย่างประมาณนั้น เป็นกิ่งเป็นแขนงออกไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ จะมีค่อนข้างเหมือนเป็นกีบหน่อยนึงนะครับ จะเหมือนเป็นกีบหน่อยนึง ขึ้นไปด้านบนนะครับ ขึ้นไปด้านบนเลย นี่จะมี เป็นงามออกมานะครับ เป็นแยกออกเป็นงามเป็นงาออกอีก สองงานะครับ แต่ว่างาที่อยู่ด้านขวามือนี่จะใหญ่นะครับใหญ่แห้งนะครับ ด้านนี้ ส่วนเป็นงากิ่งออกไปด้าน ซ้ายมือนี่ก็ ขอนยักษ์ข้างจะใหญ่พอสมควรเหมือนกันมีแต่อันยางใหญ่ๆแหละนะครับ แต่ว่าด้านนี้ใหญ่กว่านะครับ เป็นด้านขวามือนี่ใหญ่กว่านะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ อลังการเลยนะครับ ตรงนี้ ด้านบนก็มีแต่นั่นกิ่งงาใหญ่ๆเด้ จะเป็นกิ่งเป็นงานะครับ ถึงว่ามันจะบ่ตรงปานใดมันก็เป็นลักษณะที่โค้ง เป็นโค้งมีศิลป์ว่าซั่นเถาะนะครับ มีศิลปะในโตของเขานะครับ เป็นไม้กิ่ง เป็นกิ่งที่แตกแขนงออกนะครับ มีแต่ขนาดใหญ่ๆนะครับ นี่ตอนบนนี่ถึงว่ามันจะโค้งมันจะงอ แต่ว่างอด้วยความศิลปะ มีศิลปะสวยสดงดงามนะครับ ด้านบนตัวนี้เป็นด้านงานะครับ ขนาดงาได้เนี่ยครับ ก็ลงมาถึงโคนเลยนะครับ ตัวนี้ ใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับผม ด้านนี้ตาพลถ่ายอยู่ที่ด้านทิศเหนือนะครับ ทิศที่ออกไปตะวันออกเฉียงเหนือนิดๆนะครับ จะเห็นเป็นแบบลักษณะนี้ครับ จะมองเห็นงาเข้าออกไปจากลำต้นนะครับ ออกจากลำต้นตรงนะครับ ขึ้นมาจากโคนที่แรก ก็มาบังอยู่หน่อยนะครับ มาบังงา มาบังกิ่งไปหน่อยๆ ก็เห็นอยู่ในระดับที่สูงนะครับ ระดับนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรขึ้นไปนะครับ ไปแตกออกตรงนี้นะครับ ไปแตกออกเป็นงา ไปขยายออกไปสู่ เป็นกิ่ง เป็นก้าน เป็นสาขา เป็นอันนั้นออกไปอีกใหญ่นะครับ ก็ส่วนด้านบนนี่ก็มีแต่ใหญ่ๆเลยนี่ ด้านบนที่เป็นกิ่ง เป็นอันนี้ของเขาอยู่นี่นะครับ เป็นไม้ที่ใหญ่นะครับ ไม้ได้ขนาด เดี๋ยวจะมาวัดเบิ่งว่าอันรอบต้นเพิ่นขนาดใดครับ เดี๋ยวมาลองวัดกันเบิ่งนะครับ ว่าความรอบต้นมันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง ยังบ่ทันรอบอยู่ มันหกหลายเนาะ มันบ่ได้ตัดต้นไม้ออกแล้ว โอ้ นี่ครับ 4 เมตร 80 นะครับ ครับ 4 เมตร 80 นะครับ รอบต้นนะครับ อลังการใหญ่มากๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต้นไม้ใหญ่ ต้นประดู่ใหญ่นะครับ อายุประมาณ 300 นะครับ ประมาณ 300 ปีนะ ประมาณนะครับ ประมาณ ตามนี้เลยนะครับ ครับก็เป็นไม้ประดู่ที่ใหญ่ที่สุดเนาะที่ตะพลเคยถ่ายทำมานะครับ ก็ตะพลก็รู้สึกว่าโอ้โหอลังการมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไม้ตัวนี้มีความใหญ่ความใหญ่ที่อยู่ในระดับ รอบต้นเนาะวัดรอบต้นนี่ถึง4เมตร 4เมตร80น้ำกันนะครับ4เมตร80เลยนะครับก็รู้สึกว่ายิ่งใหญ่พอสมควร เป็นต้นไม้ค่อนข้างจะดูว่าใหญ่ครับนะครับแต่พูดว่าสุดยอดเลยนะครับตัวนี้ เพราะว่าอีกอย่างก็เป็นไม้ประดู่เนาะเพราะว่าเจ้าของเองนี่เป็นของคุณปาลินนะครับปาลินสีโพนทองแล้วก็ ของเจ้าของเองนี่ อันเป็นของหลานเนาะที่จริงเป็นของหลานนะครับเป็นของหลานของปาลินอีกนะครับเป็นคือรถว่าซั่น คือรถเป็นเฮ็ดงานอยู่ราชบุรีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นของคุณปาลินแล้วก็ทำงานแบบว่าเราเป็นคนเฮ็ดนาอยู่ในตรงนี้เนาะ เป็นเฮ็ดนาอยู่นี่แต่ว่าโฉนดอาจจะเป็นของคุณรถประมาณนั้นเนาะ เป็นหลานแล้วเป็นหลานของปาลินนี่แหละนะตะพนก็เลยมาถ่ายถ้ำขออนุญาตมาถ่ายถ้ำเนาะเห็นว่ามันใหญ่ มันใหญ่เนาะอลังการได้ดีอีกอย่างต้นดูใหญ่ๆแบบนี้ก็หายากเนาะตะพนก็เลย มาถ่ายถ้ำให้ทุกคนเบิ่งนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เขามาชมเขามากดไลค์ให้ตะพนเป็นกำลังใจให้ตะพนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ